ยอห์น บทที่ 13 เมื่อจวนจะถึงเทศกาลปัสกา พระเยซูทรงทราบว่าถึงเวลาแล้วที่พระองค์จะทรงลาโลกนี้ไปหาพระบิดา เนื่องจากพระองค์ทรงรักคนของพระองค์ที่อยู่ในโลกนี้ บัดนี้พระองค์จึงทรงสำแดงที่สุดแห่งความรักของพระองค์แก่พวกเขา พระเยซูและสาวกกำลังรับประทานอาหารเย็น และเมื่อถึงเวลานั้น มารได้ดลใจยูดาสบุตรของซีโมนอิสคาริโอตให้เขาคิดทรยศพระองค์แล้ว พระเยซูทรงทราบว่าพระบิดาได้ทรงมอบทุกสิ่งไว้ใต้อำนาจของพระองค์ ทั้งทรงทราบว่าพระองค์มาจากพระเจ้า และกำลังกลับไปหาพระเจ้า ดังนั้นพระองค์จึงทรงลุกขึ้นจากโต๊ะเสวย ถอดฉลองพระองค์ชั้นนอกออก เอาผ้าเช็ดตัวคาดเอวของพระองค์ จากนั้นทรงเทน้ำใส่อ่าง และเริ่มล้างเท้าให้เหล่าสาวกของพระองค์ และเช็ดด้วยผ้าเช็ดตัวซึ่งทรงคาดเอวไว้ เมื่อมาถึงซีโมนเปโตรเขาทูลว่า พระองค์เจ้าข้า พระองค์จะทรงล้างเท้าให้ข้าพระองค์หรือ พระเยซูตรัสตอบว่า ขณะนี้ท่านไม่เข้าใจในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ แต่ภายหลังท่านจะเข้าใจ เปโตรทูลว่าไม่ พระองค์จะทรงล้างเท้าของข้าพระองค์ไม่ได้ พระเยซูตรัสว่า ถ้าเราไม่ล้างให้ท่าน ท่านจะไม่มีส่วนในเรา ซีโมนเปโตรทูลตอบว่า พระองค์เจ้าข้า ถ้าเช่นนั้นไม่เพียงเท้าของข้าพระองค์ แต่ทั้งมือกับศีรษะของข้าพระองค์ด้วย พระเยซูจึงตรัสตอบว่า ผู้ที่อาบน้ำแล้วล้างแต่เท้าก็พอ เพราะทั้งกายสะอาดอยู่แล้ว ท่านทั้งหลายก็สะอาด ถึงแม้ว่าไม่ทุกคน เพราะพระองค์ทรงทราบว่าใครจะทรยศพระองค์ จึงตรัสว่าไม่ใช่ทุกคนที่สะอาด เมื่อทรงล้างเท้าพวกเขาเสร็จแล้วก็ทรงฉลองพระองค์ แล้วกลับไปประทับยังที่ของพระองค์ และตรัสถามเขาทั้งหลายว่า พวกท่านเข้าใจในสิ่งที่เราได้ทำให้พวกท่านหรือไม่ พวกท่านเรียกเราว่าพระอาจารย์ และองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งถูกต้องแล้วเพราะเราเป็นเช่นนั้น ในเมื่อเราผู้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเป็นพระอาจารย์ของท่าน ยังล้างเท้าให้พวกท่าน พวกท่านก็ควรล้างเท้าให้กันและกันด้วย เราได้วางแบบอย่างไว้เพื่อพวกท่านจะทำเหมือนที่เราได้ทำเพื่อพวกท่าน เราบอกความจริงแก่พวกท่านว่า บ่าวย่อมไม่เหนือกว่านายของตน ทั้งผู้ส่งข่าวย่อมไม่เหนือกว่าผู้ที่ส่งเขาไป ในเมื่อพวกท่านทราบสิ่งเหล่านี้ หากพวกท่านปฏิบัติตามพวกท่านก็จะเป็นสุข เราไม่ได้หมายถึงทุกคนในพวกท่าน เรารู้จักบรรดาผู้ที่เราเลือกสรร แต่ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามพระคัมภีร์ที่ว่า ผู้ที่รับประทานอาหารร่วมกับเรายังได้ทรยศหักหลังเรา เดี๋ยวนี้เรากำลังบอกพวกท่านก่อนที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้น เพื่อเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นพวกท่านจะได้เชื่อว่าเราคือผู้นั้น เราบอกความจริงแก่พวกท่านว่า ผู้ใดรับคนที่เราส่งไปก็รับเรา และผู้ที่รับเราก็รับพระองค์ผู้ทรงส่งเรามา เมื่อพระเยซูตรัสดังนี้แล้วก็ทรงทุกข์พระทัยและตรัสยืนยันว่า เราบอกความจริงแก่พวกท่านว่า คนหนึ่งในพวกท่านจะทรยศเรา เหล่าสาวกจ้องมองกันไม่รู้ว่าพระองค์ทรงหมายถึงคนใดในพวกเขา สาวกที่พระเยซูทรงรักกำลังนั่งเอนกายรับประทานอาหารถัดจากพระองค์ ซีโมนเปโตรพยักหน้าบอกสาวกผู้นี้และกล่าวว่า จงทูลถามพระองค์ว่าทรงหมายถึงคนไหน ขณะเอนกายพิงพระเยซูอยู่ เขาหันหน้าไปถึงอกของพระเยซูและทูลถามพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า คนนั้นคือใคร พระเยซูตรัสตอบว่า คือคนที่เราจะหยิบขนมปังชิ้นนี้จุ่มแล้วส่งให้ และทรงหยิบขนมปังชิ้นหนึ่งจุ่มและส่งให้แก่ยูดาสบุตรของซีโมนอิสคาริโอต ทันทีที่ยูดาสรับขนมปังนั้น ซาตานก็เข้าครอบงำเขา พระเยซูตรัสบอกเขาว่าท่านกำลังจะทำอะไร ก็ไปทำโดยเร็ว แต่ไม่มีสักคนที่ร่วมโต๊ะเสวยเข้าใจว่าทำไมพระเยซูจึงตรัสกับเขาเช่นนั้น เนื่องจากยูดาสเป็นคนถือเงิน บางคนจึงคิดว่าพระเยซูทรงบอกให้เขาไปซื้อของจำเป็นสำหรับงานฉลองเทศกาล หรือไม่ก็ให้ทานแก่คนยากจน เมื่อยูดาสรับขนมปังชิ้นนั้นแล้ว เขาก็ออกไปทันที ขณะนั้นเป็นเวลากลางคืน เมื่อเขาไปแล้วพระเยซูตรัสว่า บัดนี้บุตรมนุษย์ได้รับเกียรติสิริแล้ว และพระเจ้าทรงได้รับเกียรติสิริพระบุตรมนุษย์ด้วย ถ้าพระเจ้าทรงได้รับเกียรติสิริพระบุตรมนุษย์ พระเจ้าเองก็จะทรงให้บุตรมนุษย์ได้รับเกียรติสิริ และพระองค์จะทรงให้บุตรมนุษย์ได้รับเกียรติสิริในทันที ลูกของเราเอ๋ย เราจะอยู่กับพวกท่านอีกเพียงไม่นาน พวกท่านจะหาเรา แต่เหมือนที่เราได้บอกพวกยิวไว้ และจะบอกพวกท่านในเวลานี้ คือที่ซึ่งเราจะไปนั้นพวกท่านไม่สามารถไปได้ เราให้บัญญัติใหม่แก่ท่านทั้งหลาย คือ จงรักซึ่งกันและกัน พวกท่านต้องรักซึ่งกันและกัน เหมือนที่เราได้รักพวกท่าน ถ้าพวกท่านรักซึ่งกันและกัน คนทั้งปวงจะรู้ว่าพวกท่านเป็นสาวกของเรา ซีโมนเปโตรทูลถามพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า พระองค์จะเสด็จไปยังที่ใด พระเยซูตรัสตอบว่า ที่ซึ่งเราจะไปนั้น ในขณะนี้ท่านยังไม่สามารถติดตามไปได้ แต่ท่านจะตามไปในภายหลัง เปโตรทูลถามว่าพระองค์เจ้าข้า ทำไมข้าพระองค์จึงไม่สามารถติดตามพระองค์ไปในเวลานี้ได้ ข้าพระองค์ยอมพลีชีวิตเพื่อพระองค์ พระเยซูจึงตรัสตอบว่า ท่านจะพลีชีวิตเพื่อเราจริงหรือ เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ก่อนไก่ขัน ท่านจะปฏิเสธเราถึง3 ครั้ง เอเมน